ครับผมมาอัปเดตกับข้าวกับช่องสำราญบ้านนาเช็คเช่นเดิมนะครับ หลังจาก อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพนะครับ ก็ อากาศค่อนข้างที่จะ ร้อนด้วยปทุมเรา เบาๆเบาๆ นี่ครับ กินข้าวกะไข่ต้ม ไข่ต้มแล้วก็หมูทอด แล้วก็ทีเด็ดเลยนี่ทีเด็ดที่ไปซื้อประจำก็ไม่ประจำแล้วเขาก็มาบ้างไม่มาบ้าง ปลาดุกตัวนี้ เล็กนิดหนึ่งก็ไม่เล็กอะ โอ้โหใหญ่กว่ามือผมอีก ตัวละสี่สิบบาทแคบหมูยี่สิบบาทแต่ก็กินไปบ้างนิดหน่อยแล้วล่ะ นี่ครับ เน้นๆด้วยเครื่องสมุนไพรข่าตะไคร้ใบมะกรูด เต็มท้องเลยเนี่ย ถ้าแบะออกมาเนี่ย สับ รับประกันด้วยสำราญบ้านนา โอเคครับสัตว์เอ้า <coughs> ฝาปิดเฉยเลยสัดส่วนต่อมาก็จะเป็น โอ้โห น้ำพริกปลาร้า ไม่ใช่ปลาร้าดิเออปลาร้าปลาร้า เจียวปลาร้าแมงดาอ่า นี่ครับ อืม นี่กิน ทีเด็ดเลย คนอาลี คนบริษัทอาลีบริษัทข้างเคียงนี่แหละเขาทำขายครับอืมเย่ นี่ เขาทำขายให้บริษัทเขาแหละเขาเป็นแม่ค้าที่เขาขายเวลาพัก ตอนสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงหรืออะไรเงี้ย <coughs> เขาก็จะทำ เขาก็จะทำจงทำเจียวบ้างแล้วก็ทำน้ำพุงน้ำพริก ทำ หมูทอดหรืออะไรพวกเนี้ยพอเขาไม่ขายเอาง่ายๆอ่ะจบ อันนี้เขาทำแจ่ว แจ่วปลาร้าใส่แมงดา เดี๋ยว อาจจะเบอร์เบอร์เบอร์หน่อยเด้อ นี่ กระปุกนี้สี่สิบบาทครับ อ่ะ นี่ ดูความหนาของเขา อาจจะย้อนแสงหน่อยนะไม่ว่ากันอ่าดูพอประมาณ ความหนาของเขาก็กับเขียงนี่ก็โอ้โหพอๆกันอ่ะดูเขียง เขียงไม่ขามนี่ก็ อาจจะบางกว่าเขียงนิดนึงแต่รสชาติโอ้โหแซ่บชิมแล้ว <coughs> โอเคครับ มาต่ออีกนิดหน่อย ก่อนที่จะกิน กินน้ำพริกมันก็ต้องมีผักใช่ไหมผักเราไม่มีแล้วก็อ่าเราก็ เราก็เอาแตงไป นี่ครับ แตงสิบบาทเออ แตงสิบบาทถ้วยจานไม่ต้องใส่หรอก ล้างโคเละโคเละโคเละกินนี่เลยบ้านๆส่วนอันนี้ก็ที่ถ่ายไปเมื่อกี้อ่าเดี๋ยวเปิดอีกรอบนึง นี่ โอ้โห ก็ถ้าใครไม่กินก็ต้องขอ ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อขอขอใช้ภาษาบ้านๆตามภาษาผม ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดบ่กินปลาร้าบ่กินแมงดาก็ได้ อุ้ยอืม ผู้ใดกินผู้ใดมักก็น่าสิเข้าใจกันอืม แต่ โอ้โหแซ่บ ชิมแล้วเมื่อวาน กินแล้วกินแล้วลองเบิ่งแล้วเมื่อวานแซ่บ อ่าโอเคต่อมา ต่อมาก็จะเป็นข้าวนี่ข้าวอีก สิบบาทนี่ ก้อนละห้าบาท ก้อนละห้าบาท ส่วนอันนี้ก็อ่าก็ตามภาพนั่นแหละที่เคย นั่นแหละที่ถ่ายให้ดูเมื่อ วังหันละที่ถ่ายให้เบิ่งวังยาละอืมอันนี้ลงมาโต๊ะ มันเป็นโต๊ะที่ จริงๆมันจริงๆมัน จริงๆแล้วมันเป็นโต๊ะรีดผ้าเออมันเป็นโต๊ะรีดผ้าบัดนี้ ผมขี้คร้านรีด ผมก็เลยแปลง มันมาเป็นโต๊ะกินข้าวเออ จริงๆเนี่ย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  จริงไอ้โต๊ะนี้มันเป็นโต๊ะกินรีดผ้าเนี่ยแต่ผมเอามันมาเป็นโต๊ะกินข้าว โอเคครับผมขอบคุณมากๆครับ